สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิงจะมาอัปเดตนะคะ อาการของพิงนะคะ สัปดาห์ที่ 6 แล้วก็ 7 นะคะ ก็คือคลิปที่แล้วนะคะพิงอัปเดตไปสัปดาห์ที่ 3-5 นะคะ ทีนี้พิงจะมาอัปเดตสัปดาห์ที่ 6-7 ว่าอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ สัปดาห์ที่ 6-7 นี้นะคะ อาการของพิงนะคะ เห็นได้ชัดมากคือ จะมีอาการที่เป็นตะคริวค่ะ อาการที่เป็นตะคริวนี้นะคะ ก็คือ มันจะมีอาการแบบเมื่อยๆตึงๆ และก็ตอนกลางคืนจะมักเป็นตะคริว ลูกเป็นลูกๆค่ะที่น่องนะคะ มันจะมีอาการแบบ เหมือนทรมานมากค่ะ เวลามันขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะให้ แฟนนะคะทายานวดให้นะคะ ก่อนที่เราจะนอนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเกิดแบบความผ่อนคลายจากตัวยาทาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราลดอาการที่จะเป็นตะคริวลดน้อยลงได้นะคะ และอย่างถัดมานะคะ ก็ยังปวดหลังอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังปวดหลังเสียดหลังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ มันจะร้าวๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้ปวดทั้งหลังเหมือนที่พิงบอกมันจะปวดแค่ซีกเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนว่า ถ้ามันโตขึ้นเนี่ยมันจะปวดอีกหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะปวดทั้งหลังไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังปวดแค่ซีกเดียวค่ะ อาการถัดมานะคะ คือทานอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ แล้วก็น้ำหนักลดลงนะคะ น้ำหนักลดลงนี้ก็คือหมอแจ้งแล้วว่าเรา ไม่ต้องพยายามที่จะฝืนทานอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทานไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปบำรุงอะไรมากนะคะ ทานได้เท่าที่ทานนะคะ เพราะว่าเวลาเรา อ้วกออกมาเนี่ยที่เราทานไม่ได้นะคะ ก็คือมันจะเสียเปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทานเท่าที่เราทานได้และทานพออิ่ม แล้วก็ไม่ทานเยอะจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราผะอืดผะอมนะคะ เพราะว่าตอนนี้พิงก็ไม่แพ้ แต่ว่าถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบเลี่ยนนะคะ ส่วนอาการถัดมานะคะ ก็ยังมีความที่อารมณ์แปรปรวนอยู่เหมือนเดิมนะคะ คืออารมณ์แปรปรวนนี้มันจะเป็นเฉพาะท้องนี้นะคะ เพราะว่า2ท้องที่ผ่านมานะพิงไม่ได้มีอารมณ์แปรปรวนนะคะ ก็ยังเป็นอารมณ์แบบสุนทรีธรรมดานะคะ แต่ท้องนี้อารมณ์แปรปรวนจนถึงตอนนี้เลยค่ะ อาทิตย์ที่สัปดาห์ที่7นะคะ ก็รู้สึกว่ามันยังแปรปรวนอยู่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันสวิงอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ควบคุมตัวเองได้ แต่ไม่ถึงกับว่าแบบ โวยวายอะไรเงี้ย แต่มันมีอาการที่ว่ามันไม่สบายใจ ทำอะไรแบบขัดหูขัดตาก็จะไม่สบายใจนะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าพิงไปฝากท้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนไปฝากท้องเนี่ยพิงไปฝากท้องตอน 6 สัปดาห์นะคะ ก็คือเท่ากับเดือนครึ่งนะคะ พิงจะฝากแบบนี้ตลอดนะคะ เพราะว่า 6 สัปดาห์เดือนครึ่งเนี่ยพิงว่ามันสมควรที่จะฝากได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราไปบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะให้ไปฝากแบบ 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าน้องตัวไม่ได้ ใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพิงจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอายุแบบ 30 บวกไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ของพิงก็ 30 บวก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 ไปแล้วนะคะ พยายามที่จะฝากแบบให้รวดเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ท้องแรกท้องอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าเป็นแบบท้อง2ท้อง3เนี่ยรีบๆไปฝากหน่อยค่ะ เพราะว่าภาวะความเสี่ยงมันมีเยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพิงจะเอาตัวที่พิงไปฝากครรภ์นะคะ มาให้ดูเนาะ เพราะว่าพิงไปฝากแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้อะไรนะคะ ก็จะมาบอกคร่าวๆถึงอาการของสัปดาห์ที่ 6 ถึงที่ 7 นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นอาการของสัปดาห์ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้พิงไปแล้วนะคะ ใครมีคำถามฝากไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ และพิงจะมาตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ